ครูสาวโพสต์ทำเรื่องย้ายโรงเรียนผลยังไม่ออกแต่กลับโดนรื้อข้าวของกระจัดกระจายเรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวของครูสาวท่านหนึ่งที่เผยแพร่เรื่องราวของตนเองที่กำลังทำเรื่องย้ายโรงเรียนแต่กลับต้องมาเจอว่าข้าวของของตนเองโดนรื้อกระจัดกระจายโดยเรื่องราวดังกล่าวได้เผยแพร่ผ่านทาง TikTok โดยเผยข้อความว่าผลย้ายยังไม่ออกแต่รื้อข้าวของแล้วนะขอให้หนูได้ย้ายเถอะค่ะหนูเหนื่อยที่มีผอ.แบบนี้ไม่รู้ว่าวันศุกร์นี้จะต้องขนของออกจากบ้านพักครูไหมถ้าหนูอยู่บ้านหนูคงไม่ต้องกลัวอย่างน้อยๆหนูก็มีบ้านไว้ให้พักใจอย่างน้อยๆหนูก็มีที่ซุกหัวนอนและหลังจากคลิปดังกล่าวเผยแพร่ออกไปก็มีชาวโซเชียลเข้ามาให้กำลังใจเป็นจำนวนมากและไม่นานครูสาวก็ออกมาชี้แจงคลิปประเด็นดังกล่าวอีกครั้งระบุว่าขอขอบพระคุณทุกกำลังใจและความห่วงใยที่มีให้หนูนะคะก่อนอื่นขอชี้แจงความเป็นมาของเหตุการณ์ของคลิปที่เกิดขึ้นก่อนนะคะด้วยความที่ท่านเป็นคนรักความสะอาดมากบริเวณไหนไม่สะอาดก็จะมีการถ่ายรูปและแจ้งให้ครูคนนั้นรีบจัดการให้เรียบร้อยขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ